ดูทุกคน <laughs> นี่แดงโล่แล้วจ้าก็คือสุกเต็มที่แล้วนะ สุกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยว Pinja จะจับให้ดูนะคะว่าสุกแค่ไหนเนาะนี่เลยลินกอนเบอรี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ บางป่าก็ยังสุกไม่เต็มที่นะ เห็นไหม สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับ Pinja อีกแล้วค่ะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานเลยเนาะวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บลินกอนเบอรี่จ้าอยู่ในป่าคือเก่าเนาะ ป่ารกมากเลยนะคะ แม่อยู่ข้างหลังแต่ว่าแม่เก็บบลูเบอรี่เนาะวันนี้จะพาทุกคนมาเก็บลินกอนเบอรี่จ้า อ่ายังเก็บไม่เยอะนะ แต่พามาดูดูก่อนเนาะเพราะว่าปีนี้สังเกตการมาแล้วคือไม่ดกนะคะ ไม่ดกมาก แต่ก็พอได้เก็บนะคะ ตอนนี้เริ่มจะสุกเต็มที่แล้วก็ลูกใหญ่แล้วด้วยเนาะมาตาม Pinja มาเลยจ้า นะ ลินกอนเบอรี่ ลูกใหญ่ๆตัวจ้ะ เห็นปะ สุกแล้วนี่เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้ว วันนี้จิตักลินก่อนนะจ๊ะสุก ก็สุกแล้วเด้จ้ะอันนี้คือสีชมพูคือบ่สุกเด้อ เดี๋ยวนี่ เห็นปะ สุกเต็มที่แล้วจ้ะ อืมหน่วยใหญ่ ใส่ลินก่อน หน่วยใหญ่อยู่เด้ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องดุกๆจ้ะ สิพามองเบิ่งหม่องดุกๆเด้อนี่ สุกแล้วบ่มีสีชมพูแล้วจ้ะ เก็บได้แล้วนะ นี่วันนี้จะเก็บลินกอนเบอรี่จ้า ดูทุกคน <laughs> นี่แดงโล่แล้วจ้าก็คือสุกเต็มที่แล้วนะสุกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยว Pinja จะจับให้ดูนะคะว่า สุกแค่ไหนเนาะนี่เลยลินกอนเบอรี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ บางป่าก็ยังสุกไม่เต็มที่นะ เห็นไหม นี่นะคะเดี๋ยว Pinja จะเก็บ ไปโน่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก็บยังไงนะคะอันนี้คือเก็บง่ายมากเลยแล้วก็ ราคาก็จะต่ำกว่าบลูเบอรี่นะอืม ราคาจะต่ำกว่ากันแล้วก็จะไม่มีก้านเท่าไหร่เนาะเนี่ยอย่างเวลาเราเด็ดออกมาเนี่ยคือก้านหายไปแล้วนะไม่มีก้านค่ะ ก็แค่เป่าเอาใบเอาอะไรออกเหมือนเดิมนะคะทำความสะอาดค่ะ มามาดูกัน และที่ตักนะคะเราจะใช้ที่ตักอันเดียวกันกับที่เราตักบลูเบอรี่เลยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะใช้แบบเดียวกันค่ะ นี่แต่จะตักง่ายกว่ากันนะ นี่เกาะเข้าไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ดึงออกมาปุ๊บอย่างนี้เลยนะคะ แต่เวลาเราตักเราก็ใช้สองมือละค่ะ แต่ Pinja ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูด้วยเนาะ ก็เลยต้องถือกล้องมือหนึ่งค่ะ นี่โอ้โหคือเข้ามา แล้วมันจะเต็มถังไวมากเลยค่ะ มันเก็บง่ายนะคะ เห็นไหม เก็บง่ายมากเลย <laughs> ติดเฉยเลยเนี่ย บางทีก็จะมีติดมาแบบนี้นะคะ ดึงออกนี่นะคะ มันเต็มง่ายมากมาเดี๋ยว Pinja ตักให้ดูแบบดีๆดีกว่าเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเนาะ นี่นะคะ มาเดี๋ยว Pinja จะตักให้ดู นี่ Pinja ก็จะอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกลูกที่มันไม่สวยออกที่บ้านดีกว่าเนาะตักตักไปเลยค่ะ ทุกคนตักตักไปเลยเนาะนี่ Pinja เสียดายไอ้ที่มันหล่นมากเลยนะ บางที Pinja ก็แอบเก็บใส่ เออถ้าลูกมันใหญ่เนาะดูดูดูตกเยอะเลยโอ้เสียดาย อือตักเอา เสียดายมากเลยค่ะ แต่มันเยอะพูดถึงแล้วอะ ถ้าเรารีบๆเราไม่ต้องไปเสียเวลานะคะ นี่แต่ Pinja จะตักให้ทุกคนดู นะคะ ดูสิมันหล่นเนาะโอ้โหหล่นเยอะเลย อืม ถ้าสุกเต็มที่เขาก็จะหล่นอย่างเงี้ย ดูนะคะทุกคน ถ้าเราไม่จับ <laughs> ถ้าเราไม่จับไว้คือต้นของเขาแบบไปหมดเลย มันจะกลายเป็นถอนรากถอนโคนเราต้องดึงออกนะคะ แล้วแต่คนถนัดนะคะ เรื่องถุงมือจะมีคนถาม Pinja เยอะมากเลยทำไมไม่ใส่ถุงมือ Pinja ไม่ถนัดเลยอะ่ะเออ คือใส่แล้วมันก็เก็บผลไม้ได้ได้น้อยอะ่ะมันไม่ถนัดอะเนาะ แต่แม่ Pinja ใส่ นี่ทุกคนโอ้โหแบบ เห็นไหมแป๊บเดียวเองนะคะ ก็จะได้ออกมา แต่เดี๋ยวเราไปเลือกลูกที่มันไม่สุกออกนะคะ แต่ว่ามันก็สุกเยอะแล้วอะถ้าเราไม่เก็บคือมันก็จะหล่นเนาะ ทุกคนมันจะหล่น Pinja แอบเก็บใส่ถังไปแล้วเกือบครึ่งถัง <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยว Pinja จะเทให้ดูนะคะ นี่ มันเยอะมากเลยนะ แบบ <laughs> ไม่ใช่ว่าปีนี้เยอะนะ หมายถึงแบบเยอะตำหญ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันชอบแบบดูดูมันก็จะตักยากนิดนึง แต่ป่าของเขาจริงๆอ่ะ มันจะจะอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดู ทุกคนจะเห็น Pinja ชัดหรือเปล่า นี่ค่ะ ที่ Pinja เก็บเกือบจะถึงถังแล้วนะเออ เนี่ย แล้วเราก็เท ใส่แบบนี้เลยนะคะ นี่ ลูกสวยมากเลย มาเดี๋ยวหันกล้องให้ดูว่าในถังเป็นยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เราเก็บมามันก็จะมีพวกหญ้าพวกอะไรปนมาด้วยเนาะ ไอ้กิ่งก้านเขียวๆเราก็ต้องเอาออกนะคะ นี่เราจะเหลือแค่ลูกแบบนี้ให้ลูกค้า Pinja มีออเดอร์มาแล้วประมาณสิบห้าถังนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือเปล่าปีนี้ Pinja ขายอยู่ที่ถังละสี่สิบเท่าเดิมค่ะปีที่แล้วขายสี่สิบนี่แหละ อืมแต่อาจจะได้ลดราคาเพราะว่าคนขายแข่งกันเยอะมากเลยคนอื่นขายกันถูกมากเลย <laughs> ถังละสามสิบอะโอ้มันก็หายากอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงขายถูกเนาะบ้านเขาเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ฝั่งบ้านเราก็ไม่เท่าไหร่ เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวไปเราก็จะไปทำความสะอาดกันค่ะ นี่เดี๋ยว Pinja จะให้ดูตรงนี้เด้อ ดูมา เนี่ย ลูกใหญ่มากเลย เห็นไหม ลูกใหญ่มากทุกคน นี่ สวย เห็นไหมคะ ลูกใหญ่เหมือนกันนะมันจะเป็นพวง นี่ เนี่ยค่ะ อืม อร่อยอยู่เหมือนกันนะ Pinja ก็ชอบกินนะคะ นี่ นู่นอีกใกล้นู่นอีกเนาะปะเดี๋ยวเรารีบเก็บกันเลยดีกว่า มาค่ะ ตอนนี้ก็ตักเทมและ Pinja ก็จะเทนะคะ นี่ โอ้โหลูกก็สวยอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวนะอันไม่สวยเราก็เดี๋ยวไปคัดออกนะคะเดี๋ยวไปคัดออกกันที่บ้านเนาะเพราะบางพวงมันก็แบบ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องเอาออกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันที่บ้านอีกทีหนึ่ง ไปตักต่อจ้า ลุยเนี่ยมีขากล้องด้วยก็ไม่ยอมใช้ไม่ถนัดเลย ทุกคนดูนะลูกใหญ่มากเลยค่ะ โอ้ยดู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  Pinja สะอ่อนจ้ะ ลูกใหญ่มากดูนะ เท่าลูกบลูเบอร์รี่เลยอะเนี่ยสุกถ้าสุกแล้วมันจะหล่นง่ายมากเห็นไหม ดู โอ้ดูดิ มันจะหล่นง่ายมากเลยอันนี้คือ สีที่ไม่ได้ปรับสีปรับเสียงนะคะทุกคน นี่ สวยมากเลย ใส่ลงไป นี่ไปขโมยก้านบลูเบอร์รี่มา ก้านหนึ่ง ตอนแรกก็คือจะบอกว่าตอนแรกอะมันเหี่ยวเพราะว่าฝนไม่ตกเป็นเดือน แต่พอฝนเริ่มตกได้สองสามวันอะมันฟื้นตัวมันก็จะแข็งก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ดู ก็เลยหักมาจ้า นี่ เทเทเลยค่ะ โอ้ยลูกสวยมาก ไก่จะเต็มถังแล้วทุกคน แหม เก็บแป๊บเดียวเองเนาะ อืมใกล้จะเต็มถังแล้วลูกสวยมากเลยดูนะ โอ้ยใครได้ถังนี้คือสวยมากเลย ใครได้ถังนี้คือสวยมาก เพราะว่าลูกเขาสวยค่ะ แดงฉ่ำเลยหู สวย ลูกโตๆด้วย เท่าลูกบลูเบอร์รี่เลยดูลูกบลูเบอร์รี่นะ ลูกเท่ากันกับลูกแดงดูนะ ลูกแดงจะใหญ่กว่าอีกโอ้ยบลูเบอร์รี่ปีนี้เนาะ ฝนหยุดตกนานก็เลยไม่โต ไปทุกคน ทุกคนเดินมาดู <laughs> เดินผ่านมาเจอต้นบลูเบอร์รี่โอ้ย ทำไมดกจังเลยดก มากเลย นี่ เห็นไหม โอ้ย อันนี้ไม่ใช่ภาพเก่าคลิปเก่าด้วยคลิปวันนี้แหละ ดูสิทุกคนทำไมมันดกมากสวยมากเลยเนาะ เออเนี่ยยังมีอยู่เด้อทุกคนบลูเบอร์รี่ยังมีอยู่แต่ Pinja ไม่ได้มีลูกค้าวันนี้นะบลูเบอร์รี่อ่ะ อ่า Pinja มีลูกค้าลูกแดงลูกลินกอนนะคะ ก็จะมีลูกค้าของอ่าบลูเบอร์รี่อีกทีก็คือวัน วันจันทร์ค่ะวันจันทร์นี่ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ดูสิเดี๋ยว Pinja จะให้แม่มาเก็บดีกว่าแม่ ทั้งนี้เด้อ <laughs> เห็นไหมเรียกแม่มาเก็บดีกว่าเพราะเห็นแม่กำลังเก็บบลูเบอร์รี่อยู่ โอ้ดกมากเลย อ๋อ ฮะ อ๋อไม่มีลูกค้าของแม่นะคะแต่ Pinja มีแต่ลูกแดงเนาะดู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  อุ้ย ทุกคนเสียดายเนาะ เออเก็บให้หมดเด้อจ้ะถ้าใครมีลูกค้าก็มาเก็บไปขายจ้ะเป็นเงินเป็นทองล่วงทิ้งหล่นทิ้งแล้วก็อืม ก็ไม่มีความหมายเนาะเงินทั้งนั้นเลยในป่า นี่ อุ้ยลูกจะมีลูกเหี่ยวติดนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนไม่ตกแต่ว่าน้อยมากเลยไหมแต่ลูกสดๆนะ อู้อะไรจะสวยขนาดนี้ทุกคนดู โอ้ยดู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  โอ้ยความดกความดก ดูนะ สวยมาก นั่นแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วไหนดูสิ
แม่มีลูกค้าวันนี้
ป๊า ดทำไมลูกสวยแท้เดี๋ยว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 โอ้โห ทุกคนดู
สวยเหมือนคนไทยเลย
สวยเหมือนคนไทยเนี่ยหรือคนเก็บอืม
สวยเหมือนคนเก็บ
หรือมันคนเก็บ อุ้ยสวยลูกสวยเลยนี่
คือแบบ
ขนาดเหมือนจะหมดฤดูกาลแล้วเนาะ บางป่านี่เละตุ้มเป๊ะนะบางป่านะแต่ป่านี่ทำไม
ปลานี่ควงหัวแน่นแตกเลยเด้เนี่ย
อ๋อจะไปขวางหัวเนนทำไมสงสารเนน
แข็งเนาะ
มันแข็ง <laughs> ลูกแข็งจ้ะ โอ้นี่เอาตักเอาเดอร์เอาตักเอาเดอร์จะไปเก็บลูกแดงต่อแล้วที่นี่นะ
เชิญตามสบายโอ้ย
อืมเอา
เอาตรงไหนก็ออกไม่ได้เพราะมันเยอะ เยอะมาก
ดูแม่แกเก็บเก็บเก่งมากทุกคนไปไปเราไปเก็บลูกแดงกันต่อ แม่บุกเก็บลูกดำใหญ่เลยทุกคน ดู บุกเก็บลูกดำใหญ่เลย เดี๋ยว Pinja ก็จะไปเก็บลูกแดงเลยนะคะ ให้แกเก็บเอา ไป ไปเลยเด้อ ไปแล้ว <laughs> ป่านี้ก็จะ ถ่ายยากเวลาเก็บมือเดียวเนาะ อยากจะเก็บให้ดูจังเลย แต่ว่ามัน มันเกาะเอายากมากเลยทุกคน ดู ลูกสวยๆแดงๆทั้งนั้นเลยเนาะ เนี่ยทุกคนดูตรงนี้นะ เป็นพวงเลยเห็นไหม โอ้ ดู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  เนี่ย Pinja ต้องประคองขึ้นมานะ แล้วก็ค่อยลูดเอาอย่างเงี้ยเนาะ แต่เดี๋ยวขอเก็บดีกว่าทุกคน เก็บให้ดูไม่ได้จริงเพราะต้นมันเตี้ยแล้วก็ยาวเนาะ ขอเก็บแป๊บนึงนะ โอ้ยสุกเต็มที่แล้วค่ะ สุกเต็มที่แล้ว อุ้ยแดงมากเลยอะดูดู โอ้ยดูดิ ลูกโตด้วยนะ อู้ อุ้ยลูกโตมากเลยทุกคน เรามาชิมกันดีกว่าค่ะ นี่มาชิมกันเลยค่ะ สุกแล้วค่ะ เริ่มจับ หวานขึ้นมานิดนึง รสชาติของลินกอนนี่คือ ถ้าไปเปรียบเทียบกับบ้านเรา มันคืออะไรอ่ะ คือมันจะหวาน นิดเดียว <laughs> คือสหวานยาวเลยนะ หวานนิดเดียวเอง แล้วก็เปรี้ยว เยอะๆ ถ้าคนไม่ชอบนั่นคือจะ ขมๆหวานฝาดไป อืม จะขมๆหวานฝาดนิดนึง แต่ก็ อร่อยนะ อืม ทุกคนดูสิ ที่ยังไม่สุกก็เยอะมากเหมือนกันนะ อันนี้คือยังไม่สุกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีออกชมพูอยู่เลยนะคะ อันนี้คือยังบ่ทันสุกเด้อ อืม เยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย ป่านี้ก็พอมีค่ะ แต่ป่าอื่นก็ไม่ค่อยมีนะ เดี๋ยว Pinja จะ โอ้โห อันนี้สุกหรือยัง เนี่ย ถ้าอย่างนี้คือยังไม่สุกเนาะ ยังดิบอยู่นะคะ ยังเก็บไม่ได้อันเนี้ย อู้ ช่วงนี้ยังไม่สุกเลย ไปหาเก็บอันที่สุกดีกว่า ส่วนใหญ่แล้วก็คือยังไม่สุกนะคะ ปีนี้คือสุกช้ามากเลยนะ ดูนะ เนี่ยยังเป็นสีชมพูอยู่เลยค่ะ โอ้ย Pinja จะพาเก็บ แค่ถังเดียวเองมั้ง เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วคือ เยอะนะคะเยอะอยู่เยอะอยู่แต่ว่ายังไม่สุกเราต้องรอ รออีกนิดนึงค่ะ เยอะอยู่นะ เนี่ย ปลาเดี๋ยวเดินอุ้ยไอ้ทำไมอันนี้หล่นจังเลยอ่ะคือยังไม่สุกทำไมหล่นน่ะ ดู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  โอ้ย ทุกคนดูสิเสียดายมากเลยอ่ะ อะไรมากินหรือเปล่าเนี่ยตัวอะไรมากินหรือเปล่า ทุกคนมันยังไม่สุกเลยนะแต่ว่า มันหล่นอ่ะ เอออะไรมากินเขาเนี่ย โอ้ยังไม่สุกเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บอันที่สุกน่าจะเก็บแค่ถังเดียวก่อนดีไหม ดูสิ มันจะมีอันที่สุกนะคะแต่ว่าก็ไม่เยอะเนาะ โอ้ยเฮ้ยอะไรมากินน่ะ ทุกคนดูอะไรมากินน่ะ อุ้ยเสียดายจัง ดูดิ เนี่ยแล้วจะมากินหมดไหมเนี่ยให้สุกก่อนสิอุ้ยเยอะมากเลยอะ เสียดายเสียดาย กลับมาถึงบ้านแล้วจ้าทุกคนแบตเตอรี่หมดเนาะ นี่ก็เลยไม่ให้ดูอีกแล้วตอนเก็บเล่นโทรศัพท์ ทั้งเล่น ติ๊กต็อก แบตเตอรี่ก็เลยหมดจ้ะได้มาเท่านี้แหละจ้ะ นี่แต่แม่แกก็ได้บลูเบอร์รี่มาเนี่ยบลูเบอร์รี่เยอะแกก็อดเก็บไม่ได้เนาะ ดู ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ Pinja มีลูกค้า นี่ค่ะ ลินกอนนะแต่ว่าบลูเบอร์รี่ก็มีอยู่ของแม่นะแกมีออเดอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็มาทำความสะอาดกันจ้ะทุกคน มา มา เทกัน นี่ เวลาที่เราทำความสะอาดมันก็แบบ คือจะมีลูก เนี่ยเวลาเราตักเนาะมันจะมีลูกอันนี้เข้ามาบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ย ลูกเหี่ยวเราก็เอาออกนะคะ แต่อันนี้จะทำความสะอาดได้ไวกว่าไอ้นั่นนะคะบลูเบอร์รี่ นี่ก็จะเอาขยะออกนะคะ เลือกง่ายค่ะ แต่ถ้าเปียกนี่ยากเหมือนกันนะ ลูกใหญ่มากเลยทุกคน นี่เห็นไหม ลูกใหญ่ เนี่ยไม่ได้เอาอะไรออกเยอะเลยนะคะประมาณนี้เลยเนาะ นี่เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ฤดูนี้จะมีตัวนี้นะคะ ตัวเห็บลูกเห็บ มือเป็นยาดำมากเลยเห็นไหม จะเกาะติดเรามาจากป่าเยอะมากเลย มีสเปรย์ฉีดนะคะทุกคนดู โอ้ยทิ้งทิ้ง ลูกใหญ่มาก แล้วก็สุกด้วย นี่ลูกสวยนะคะ แต่ปีนี้มีไม่เยอะนะ มีสุกเป็นบางป่าค่ะบางป่าก็ไม่สุก มาเดี๋ยวเราทำความสะอาดกัน นี่ก็คือเสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้เลย นี่ ไม่ต้องทำเยอะค่ะ เอาแค่ลูกสีชมพูออกนะคะ และเราก็เท สวยก็สวยอยู่เหมือนกันนะของแม่ได้แล้ว สวยอยู่เหมือนกันนะคะ อืม อืม เดี๋ยวมาดูกันตอนจบค่ะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะทุกคน สวยมากเลยพอทำเสร็จเนาะ นี่ ถังนี้ Pinja ขายอยู่ที่ถังละสี่สิบยูโรนะคะ ถังละสี่สิบยูโรค่ะ ปีนี้เก็บยากมากนะคะ ไม่ค่อยมีก็จะดกอยู่แค่ตรงนี้แหละ เนาะแต่ก็ยังไม่สุกเต็มเต็มที่นะอย่างที่เห็นเนาะแต่จะมีอีกป่าหนึ่งที่ที่จะดกมากแต่ยังไม่สุกค่ะ ก็ต้องรอดูฟ้าดูฝนก่อนถ้าสภาพอากาศดีเราก็จะได้ขายค่ะ ก็จะได้เก็บขายกันเนาะ นี่เอาปั้วลูกกำมาฝาก นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้า